นะคะเนาะ อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เสร็จเนาะค่ะเนาะ กรีดยาง แต่เห็นหมอก เอาบรรยากาศตอนเช้ามาฝากเพื่อนๆเด้อ หมอกพี่น้องเอ้ยวันนี้ จะไม่ใช่หมอกแดดนะคะน้องเพื่อน ผู้เฒ่าผู้แก่พูดให้ฟังแต่ถ้าหมอกที่อยู่สูงๆนะคะเพื่อนคืนที่อยู่สูงๆหน่อย เขาจะเป็นวันนี้คือวันที่หนึ่งกันยานะคะเพื่อนๆ สวัสดีเดือนเกิดนะคะ โหสามเดือนน่าจะตกหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นหมอกฝนนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าเป็นหมอกต่ำอย่างนี้น่าจะเป็นหมอกฝนนะคะ เพื่อนๆ บรรยากาศทุ่งนาเพื่อนๆ พิมพรก็กรีดยางยังไม่เสร็จเนาะลงมาเห็นหมอก ก็เลยถ่ายมันสวยมากมองอะไรไม่ค่อยเห็นก็เลย อยากให้เพื่อนดูธรรมชาตินะคะเนาะธรรมชาติในทุ่งไร่ทุ่งนาตอนเช้านะคะเนาะ ปีนี้ก็จะมีวันนี้วันแรกโหสามเดือนน่าจะตกหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นหมอกฝนนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าเป็นหมอกต่ำอย่างนี้น่าจะเป็นหมอกฝนนะคะ ช่วงนี้ก็อยู่ประมาณหกโมงครึ่งนะคะเพื่อนๆ พิมพรกรีดยางยังไม่เพื่อน สวยมากมองอะไรไม่ค่อยเห็นก็เลย อยากให้เพื่อนดูธรรมชาตินะคะเนาะธรรมชาติในทุ่งไร่ทุ่งนาตอนเช้านะคะเนาะ ปีนี้ก็จะมีวันนี้วันแรกครึ่งเลยนะคะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวส่งงานแป๊บนึงก็ขึ้นไปกรีดยางต่อวันนี้คือวันที่หนึ่งกันยานะคะเพื่อนๆ สวัสดีเดือนเกิดนะคะ สวยมากมองอะไรไม่ค่อยเห็นก็เลย อยากให้เพื่อนดูธรรมชาตินะคะเนาะธรรมชาติในทุ่งไร่ทุ่งนาตอนเช้านะคะเนาะ ปีนี้ก็จะมีวันนี้วันแรกสวยมากมองอะไรไม่ค่อยเห็นก็เลย อยากให้เพื่อนดูธรรมชาตินะคะเนาะธรรมชาติในทุ่งไร่ทุ่งนาตอนเช้านะคะเนาะ ปีนี้ก็จะมีวันนี้วันแรกสวยมากมองอะไรไม่ค่อยเห็นก็เลย อยากให้เพื่อนดูธรรมชาตินะคะเนาะธรรมชาติในทุ่งไร่ทุ่งนาตอนเช้านะคะเนาะ ปีนี้ก็จะมีวันนี้วันแรก แม่แม่พ่อพูดให้ฟังนะคะเนาะถ้าเป็นหมอกต่ำจะเป็นหมอกฝนนะคะเนาะ จะไม่ใช่หมอกแดดนะคะเนาะเพื่อน ผู้เฒ่าผู้แก่พูดให้ฟังแต่ถ้าหมอกที่อยู่สูงๆนะคะเพื่อนคืนที่อยู่สูงๆหน่อยเขาจะเป็น เอาบรรยากาศตอนเช้ามาฝากเพื่อนๆเด้อ หมอกพี่น้องเอ้ยวันนี้หมอกแดดเนาะค่ะเนาะ แต่แบบนี้น่าจะเป็นหมอกฝนเนาะค่ะเพื่อน ฝนน่าจะมาอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศทุ่งนาเพื่อนๆ พิมพรก็กรีดยางยังไม่เสร็จเนาะลงมาเห็นหมอก ก็เลยถ่ายมันเป็นหมอกแดดเนาะค่ะเนาะ แต่แบบนี้น่าจะเป็นหมอกฝนเนาะค่ะเพื่อน ฝนน่าจะมาอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อนๆ แม่แม่พ่อพูดให้ฟังเนาะค่ะเนาะถ้าเป็นหมอกต่ำจะเป็นหมอกฝนเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็อยู่ประมาณหกโมงครึ่งนะคะเพื่อนๆ พิมพรกรีดยางยังไม่คุมเลยนะตอนนี้ พระอาทิตย์ก็น่าจะไม่ขึ้นนะคะวันนี้ครึ่งเลยนะคะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวส่งงานแป๊บนึงก็ขึ้นไปกรีดยางต่อนะคะเพื่อนๆ หมอกลงเยอะมากไม่รู้จะเป็นหมอกฝนหรือว่าจะเป็นหมอกแดดเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นหมอกแดดนี่ก็เพื่อนๆ นะคะเพื่อนๆ หมอกลงเยอะมากไม่รู้จะเป็นหมอกฝนหรือว่าจะเป็นหมอกแดดเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นหมอกแดดนี่ก็หมอกลง หมอกเหมือนกับฝนตกลินเลยค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศดีมากเลย อากาศนิ่งๆนะคะไม่มีลมหมอกแดดเนาะค่ะเนาะ แต่แบบนี้น่าจะเป็นหมอกฝนเนาะค่ะเพื่อน ฝนน่าจะมาอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะพี่น้อง บรรยากาศธรรมชาติตอนเช้าของเพื่อน เลยนะตอนนี้ พระอาทิตย์ก็น่าจะไม่ขึ้นนะคะวันนี้ ช่วงนี้ก็อยู่ประมาณหกโมงครึ่งนะคะเพื่อนๆ พิมพรกรีดยางยังไม่นะคะเพื่อนๆ หมอกลงเยอะมากไม่รู้จะเป็นหมอกฝนหรือว่าจะเป็นหมอกแดดเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นหมอกแดดนี่ก็เนาะค่ะเนาะ อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เสร็จเนาะค่ะเนาะ กรีดยาง แต่เห็นหมอกสวัสดีค่ะขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ เลยนะตอนนี้ พระอาทิตย์ก็น่าจะไม่ขึ้นนะคะวันนี้เพื่อนๆ สวยมากมองอะไรไม่ค่อยเห็นก็เลย อยากให้เพื่อนดูธรรมชาตินะคะเนาะธรรมชาติในทุ่งไร่ทุ่งนาตอนเช้านะคะเนาะ ปีนี้ก็จะมีวันนี้วันแรกนะคะเพื่อนๆ หมอกลงเยอะมากไม่รู้จะเป็นหมอกฝนหรือว่าจะเป็นหมอกแดดเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นหมอกแดดนี่ก็นะคะเพื่อนๆ หมอกลงเยอะมากไม่รู้จะเป็นหมอกฝนหรือว่าจะเป็นหมอกแดดเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นหมอกแดดนี่ก็ แม่แม่พ่อพูดให้ฟังเนาะค่ะเนาะถ้าเป็นหมอกต่ำจะเป็นหมอกฝนเนาะค่ะเนาะบรรยากาศมา ฝากเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศดีมากค่ะเพื่อนๆดูดูดู ดูไปพร้อมๆกันนะคะ เหมือนทะเลหมอกเลยค่ะเลยนะตอนนี้ พระอาทิตย์ก็น่าจะไม่ขึ้นนะคะวันนี้ วันนี้คือวันที่หนึ่งกันยานะคะเพื่อนๆ สวัสดีเดือนเกิดนะคะ บรรยากาศทุ่งนาเพื่อนๆ พิมพรก็กรีดยางยังไม่เสร็จเนาะลงมาเห็นหมอก ก็เลยถ่ายบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เสร็จเนาะค่ะเนาะ กรีดยาง แต่เห็นหมอก เอาบรรยากาศตอนเช้ามาฝากเพื่อนๆเด้อ หมอกพี่น้องเอ๋ยวันนี้ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป คลิปธรรมชาติยามเช้านะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะสหมอกลง หมอกเหมือนกับฝนตกลินเลยค่ะเพื่อนๆบรรยากาศดีมากเลย อากาศนิ่งๆนะคะไม่มีลม เอาบรรยากาศตอนเช้ามาฝากเพื่อนๆเด้อ หมอกพี่น้องเอ๋ยวันนี้พึ่งเลยนะคะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวส่งงานแป๊บนึงก็ขึ้นไปกรีดยางตอนหมอกแดดนะคะเนาะ แต่แบบนี้น่าจะเป็นหมอกฝนนะคะเพื่อน ฝนน่าจะมาอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป คลิปธรรมชาติยามเช้านะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ หมอกลงเยอะมากไม่รู้จะเป็นหมอกฝนหรือว่าจะเป็นหมอกแดดเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นหมอกแดดนี่ก็นะคะเพื่อนๆ หมอกลงเยอะมากไม่รู้จะเป็นหมอกฝนหรือว่าจะเป็นหมอกแดดเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นหมอกแดดนี่ก็นะคะเพื่อนๆ หมอกลงเยอะมากไม่รู้จะเป็นหมอกฝนหรือว่าจะเป็นหมอกแดดเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นหมอกแดดนี่ก็เป็นหมอกแดดนะคะเนาะ แต่แบบนี้น่าจะเป็นหมอกฝนนะคะเพื่อน ฝนน่าจะมาอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อน เป็นหมอกแดดนะคะเนาะ แต่แบบนี้น่าจะเป็นหมอกฝนนะคะเพื่อน ฝนน่าจะมาอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อน สวัสดีค่ะพี่น้อง บรรยากาศธรรมชาติตอนเช้าของเพื่อน ช่วงนี้ก็อยู่ประมาณหกโมงครึ่งนะคะเพื่อนๆพิมพรกรีดยางยังไม่สวยมากมองอะไรไม่ค่อยเห็นก็เลย อยากให้เพื่อนดูธรรมชาตินะคะเนาะธรรมชาติในทุ่งไร่ทุ่งนาตอนเช้านะคะเนาะ ปีนี้ก็จะมีวันนี้วันแรก ช่วงนี้ก็อยู่ประมาณหกโมงครึ่งนะคะเพื่อนๆพิมพรกรีดยางยังไม่สวัสดีค่ะพี่น้อง บรรยากาศธรรมชาติตอนเช้าของเพื่อน โอ้นะคะเนาะ อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เสร็จนะคะเนาะ กรีดยาง แต่เห็นหมอก